ครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นที่ทำให้นักกอล์ฟเล่นง่ายขึ้นนะครับ ลูกของผมนะครับอยู่ห่างจากขอบกรีนประมาณ สี่เก้าได้สาม สามเก้านะครับผม โอเคที่เลือกใช้พัตเตอร์นะครับ เพราะว่า ตำแหน่งที่ลูกจะไปเข้าหาหลุมนะครับ เป็นทางลงค่อนข้างเยอะเลย มีโอกาสสูงนะครับที่จะชิปแล้วทะลุลงไปได้ง่ายๆ อีกอย่างที่สำคัญนะครับ ระหว่างลูกผ่านมาจนถึงกรีนนะครับ เป็นทางค่อนข้างที่จะเรียบ เราก็สามารถเลือกใช้พัตเตอร์ได้เลย เป็นทางลงนะครับหลุมนี้ เห็นไหมครับว่าวิธีการนี้ทำให้ท่านนักกอล์ฟเล่นได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ